กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับกับเกมมินเอ้ยไม่ใช่มิว Samurai Master นะครับติดมิวอย่างเดียวเลยนะจะอาจจะลงสลับกันนะครับช่วงนี้มาสำหรับเกม Samurai Master ของเราวันนี้เราจะมาสุ่มเหล็กวิญญาณ หรืออาวุธเทพนั่นเองนะครับเหล็กวิญญาณของเราเรามีอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ เราจะสุ่มทีละสิบครั้งหรือห้าสิบก้อนแบบรัวๆเลยนะจ๊ะแต่ก่อนที่เราจะสุ่มเราต้องเปิดดวงชะตาของเราก่อนในการ บำรุงองค์เมียวของเรานะครับ อัพดาวองค์เมียวจากสามดาวขึ้นสี่ดาว ปาบ หูขึ้นห้าดาวใช้สองร้อยห้าสิบ อีกน่าจะมาอีกรอบหนึ่งน่าจะเต็มอืมน่าจะมาอีกรอบเต็มแน่นอนเพราะว่าเรามีอยู่แล้วหนึ่งร้อยชิ้นครั้งหนึ่งมันได้หนึ่งร้อยห้าสิบดวงจิต ต่อมา เปิดดวงยังไม่หมดเรามีปลุกพลัง ประกอบใส่เข้าไป เราได้หาชิ้นส่วนไว้เยา จะได้เครื่องหกดาว ประกอบใส่ไป วันนี้ใช้ลูกแก้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยไปรีหาว่าวันนี้ผมรีบแล้ว โอเค มา ล้อมสิบครั้งรวดเราต้องการออฟสี่เท่านั้นนะครับ ไป ไม่มีเลย หนึ่งล้วนๆอ๋อฮะ หนึ่งสอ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 ง ถ้ามันเป็นออฟสี่มันจะมีแสงแบบเรืองรองออกมาให้เราอ่ะ สุ่มทีละครั้งมันนานไง มันนานเกิน มันจะมาให้ผมหรือเปล่าอันนั้นเถอะ โอ้ไม่มีว่ะ ไม่มีแสงฟิ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยอะ โอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่องอะ ไม่มีหนึ่งหนึ่งสองงั้นเลย ต้องดูอย่างเดียวอะดูที่มันมีแสงอะถ้ามีแสงคือได้อะ เฮ้ยเหลือพันห้าแล้วนะเฮ้ย เงียบกริบ อื้อหือเหงื่อออก ถึงก็เหงื่อออกเลย หมดไปพันก้อนแล้วเนี่ย เฮ้ยมีสามสองสอง ไม่เอาสามเอาสี่อ่ะมันออกยากจัดจริงๆนะ ไม่มีเลยเฮ้ย มันไม่มีแสงเรืองรองเลยเพื่อนๆ มันเงียบมากเลยนะ เหลือแปดร้อยแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้อีกรอบนี้หายกันเลยนะ หายยาวเลยนะสำหรับเหล็กวิญญาณนะ ต้องเก็บสะสมอีกบานเลยนะ พี่มันไม่ให้เหรอเพื่อนๆ เหลือห้าร้อยแล้วเนี่ย หมดนะเนี่ย หมดจริงๆนะ อื้อหือ สาม สอง อื้อหือ หนึ่ง ผมว่าไม่ออกว่ะเพื่อนๆ รู้จักสภาพแล้วเนี่ย ขนาดสุ่มทีละสิบนี่เยอะนะ สุ่มเป็นร้อยครั้งนะเนี่ย แม่งไม่ให้เลยเนี่ย อื้อหือ โอ้โห หมด หมดอย่างเงี้ย ไม่ออกหรอก เงียบกริบ หมด เกลี้ยง ไม่ออก ไม่มีเลย ไม่มีหลุดมาแค่อันเดียว ปาดเหงื่อ ถึงก็ปาดเหงื่อเลยนะเนี่ย แต่เราสามารถอัพเลเวลของมันได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ใส่ให้ยังไงมันต้องอัพทุกตัวอยู่แล้วแหละ ตัวไหนก็ใส่ไปเถอะ อัพเร็วไปเลย ต้องการอัพคุณสมบัติตัวอย่างปัจจุบันพิเศษยืนยันของโครนใช่หรือไม่ ไป ขึ้นแดงเป็นหนึ่ง เปิดช่องคุณสมบัติมันหนึ่ง อันนี้ไปได้อีกไหม แปดพัน ไป เจ็ดพันใช้สองหมื่น เจ็ดพันสี่หมด เหรียญหมด เหลือตัวเดียว เหลืออันเดียว เปิดคุณสมบัติมา ม่วงมาอันหนึ่ง อันนี้ได้แดงไว้ได้หลบหลีกมาเลย ชูหลิง ได้ชูหลิงพิเศษหนึ่งอัน เราต้องเลือกอันที่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ มีคีมีนี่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  มีแม่นป้องกันเพิ่ม เอ ที เค เป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ตัวหลักของเรา เอ ที เค ตีแรงต้านคีถึกหน่อย ขอเอาอันนี้ก่อนดีกว่า อันแรก โอเค ก็สรุปไม่ได้ ได้มาอัพเลเวลเอาอย่างเดียว แล้วก็เหลืออีกอันนึงให้มันเป็นออฟสี่ ได้ไม่ใช่ออฟสี่ เปิดให้มันแดงอีกอันเดียวคือตัวนี้ดาบ จูซูมารุนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอสุ่มอีกรอบหน้า เพราะว่าแต้มมันมีแค่ เจ็ดพัน กว่า มันไม่ได้ มันต้องใช้ทั้งหมด แปดพัน ก็ถือว่าได้ปืนแดงมันหนึ่ง แล้วก็ได้ ขวานเหมือนเคียวเลย เหมือนเคียวตัดหญ้าเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรนะ เพราะมันเพิ่งหมดไปเมื่อวานผมก็จับรางวัลไปแต่ ไม่ได้อัดคลิปนะครับ จับรางวัลเอาดวงจิตของตัวองค์เมียวมา ก็คือองค์เมียวยุกิโดจิ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ว่ามันแค่จับรางวัลไม่มีอะไรหลักๆ วันนี้ผมต้องการมาสุ่มอาวุธเทพ แต่มันไม่ได้ นั่นเองมันไม่ได้อะไม่รู้ว่าโอ้โหไม่ออกยากออกเย็น ออกยากเกิน ออกยากเกินขนาดนับ ไม่มีอะไรแล้วแหละ เหลืออะไรให้เราเล่นบ้างเนี่ย หอต้าหมิง เงินเจี้ยน สัตว์ขี่ ทองกิจกรรม กิจกรรมไม่มีอะไรมาใช้จ่ายยังไม่มีมา แลกอันนี้แลกได้มะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เทพธิดา สัตว์ขี่ปีกเปิก ไม่มีแฟชั่นแฟชั่น ไม่มีอะไรนะ จ๊ะ ลองเดี๋ยว รอกิจกรรมหน้ามานี่ลูกอมก็ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมต้องไปไล่ดูนอกเอา เพราะทองตอนนี้เหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน ไม่พอหรอกว่าใช้จ่ายรอบหน้ามาอย่างน้อยต้องมีทองสัก สี่หมื่น เดี๋ยวเราต้องดองทองกันเพิ่มอะไรกันอีกนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเกลือแดก สองพัน กว่าสำหรับเหล็กวิญญาณไม่ได้เลยอาวุธเทพออฟสี่ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ